เหมือนว่าถ้าเรามีเคสที่ผิดพลาดแล้วเราจะรับผิดชอบยังไงใช่ไหมโอเค ไม่ว่าเราจะพยายามทำงานหรือเราตั้ง standard หรือพยายามมีคุณภาพที่ดีแค่ไหนนะครับ สุดท้าย มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ บางทีมันวัดกันตรงนี้แหละว่าถ้ามีข้อผิดพลาดขึ้นมาเราจะรับผิดชอบยังไงถูกไหมตามชื่อความรับผิดชอบ รับผิดชอบคือรับสิ่งที่ผิดแล้วแก้ไขให้เป็นสิ่งที่ชอบคำว่าแก้ไขเป็นสิ่งที่ชอบไม่ได้หมายความว่าไปแก้สิ่งที่ผิดนะ แต่ถ้าวันหนึ่งเราทำอะไรให้ใครเสียความรู้สึกไปแล้วอะเราจะรับผิดชอบเขายังไง หมายความว่าโอเค เรารับสิ่งที่ผิดแล้วสิ่งที่มันหายไปอะเราจะตอบแทนอะไร หรือเราทำอะไรไปทดแทนได้บ้าง สมมติวันนี้พี่นัดไอไปกินข้าวกลายเป็นว่าพี่มาสายแล้วพี่ก็เอ้ยไอขอโทษว่ารถติดมาสายมันเป็นการรับผิดชอบไหมอีกฝ่ายอาจจะติดใจหรือไม่ติดก็ได้เว้ยแต่ว่าลึกๆถ้าเขาติดอะถ้าเขาติดใจขึ้นมาเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกับเรา หรือเขาอาจจะจำไปเลยก็ได้ไอเนี่ยเป็นคนมาสาย อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่กลับกันถ้าพี่โอ๊ยไอพี่ขอโทษอุบิเหตุจริงว่ะวันนี้เรากะเวลาพลาดเองขอโทษจริงๆอย่างจริงใจแล้วมื้อนี้งั้นขออนุญาตเลี้ยงไอได้ไหมถือว่าเป็นสิ่งที่พี่พลาดไปเองในครั้งนี้อย่างน้อยนะโอเค มันไม่ได้แก้เวลาที่ไอหายไปเว้ยแต่อย่างน้อยมันทำอะไรสักอย่างให้ไอรู้สึกดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่ระวังคืออย่ารับผิดอย่างเดียวแล้วก้มหน้าก้มตารับผิด มันไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีขึ้นเว้ยครับพี่เพิ่งเจอเคสหนึ่งน้องในทีมต้องบอกว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะ แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นว่าทำให้ผู้ซื้อกับผู้ขายอ่ะเหมือนไม่ค่อยพอใจกันในดีลนี้เท่าไหร่ ไม่พอใจถึงขั้นแบบโทรเข้ามาถามแอดมินว่าแบบเปลี่ยนเซลล์ได้ไหมแอดมินที่รับสายก็ตกใจนิดนึงนึกออกไหมเราจะแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยสิ่งที่พี่ทำตอนนี้คือพี่ โทรหาหัวหน้าทีมให้โทรเข้าไปชาร์จเคสนี้ทันที แล้วเสนอตัวเลยว่าเดี๋ยวเคสนี้ดูแลเอง หลังจากนั้นก็คือโอเคดูแลตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการ แล้วก็สุดท้ายเรามีของแถมมีอะไรเพิ่มให้ลูกค้า อันนี้เป็นวิธีที่ดูเหมือนง่ายนะครับไม่ได้ยากแต่ว่าต้องบอกว่าเวลาเราโดน complain หรือเจอปัญหานี่แหละการรับผิดชอบหรือการที่จะเคลียร์ปัญหาง่ายที่สุด คือต้องรับมือมันให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้คนที่เขามีปัญหารู้สึกว่าเราไม่สนใจ เขารู้สึกว่าเราไม่ใส่ใจ เราต้องเข้าไปดูแลความรู้สึกเขาให้ได้เร็วที่สุด ให้เขารู้สึกเลยว่าเรามาเพื่อช่วยเขานึกออกไหมเรามาเพื่อช่วยเขาเพราะฉะนั้นเข้าไปคือเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องขอโทษแทนสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเกิดอะไรขึ้น ผมจะสามารถดูแลและช่วยอะไรได้บ้าง เพื่อให้เขาสร้างความมั่นใจในตัวเรากลับมาได้นึกออกปะเพราะว่าสุดท้ายอ่ะพี่เชื่อว่าในงานทุกๆงานอ่ะยิ่งเฉพาะงานเราที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรืองานบริการที่ต้องมีการบริการลูกค้า สิ่งที่มี value มากกว่าเงิน บางทีมันอาจจะเป็นความไว้ใจ ที่ลูกค้าจะให้กับเรา เพราะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเสียไปแล้วมันซื้อกลับมาไม่ได้นะเว้ยอย่าปล่อยให้ความรู้สึกใครเสียไปอย่าปล่อยให้เขาคิดไปเองอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายเราจะมาเสียดายว่าไม่น่าทำให้เขารู้สึกอย่างนั้นเลย ถ้าอย่าง part อสังหาบางทีเราจะเจอหลาย ๆ เคสที่แบบเฮ้ยบางทีไปสัญญากับ owner สัญญากับลูกค้าไว้หรือบางทีเนี่ยเจอคนมาปรึกษาเยอะมากเลยเฮ้ยพี่เนี่ยโดน agent สัญญาไว้ว่าจะแบบ exclusive แล้วต้องขายให้ได้ภายในเท่านี้แล้วขายไม่ได้อย่างเงี้ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยโอเค ถ้าขายไม่ได้มันก็ต้องไปคุยกัน สุดท้ายเวลาที่เขามีปัญหากับเรา หรือว่าเวลาที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่พอใจเราสักอย่าง มันคือเราต้องเข้าไปชาร์จมันเหมือนที่บอกมันคือการแก้ปัญหาเนาะเข้าไปชาร์จมันว่าโอเค เราพลาดอะไร แล้วเราจะแก้อะไรให้เขาได้ยังไง key มันคือรับสิ่งที่ผิด แล้วแก้ไขทดแทนด้วยสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบขึ้นมา มันเลยเป็นรับผิดชอบ